คือตื่นมาก็ อันดับแรกก็ต้องวิ่งก่อนครับวิ่งประมาณตีห้าครึ่งก็เตรียมตัวแล้วครับวิ่งวิ่งเสร็จแล้วขึ้นมาตอนเช้าก็มี ปั้ม ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ครับ ก็มี เล่นเวทเล่นอะไรครับ ตอนเช้าแต่ตอนเย็นก็จะมี ก็วิ่งวิ่ง เตะเป้าเตะกระสอบ ก็มีปั้มมีทวนเชิงมีหนักขึ้นแล้วก็ พักผ่อน พักผ่อนนี่สำคัญครับ พักผ่อนต้องกินต้องพักผ่อนแล้วก็ซ้อมให้หนักครับ
อย่างซุปเปอร์บอลนะครับก็ เรื่องระเบียบวินัยก่อน ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีเป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยเรื่องการฟิตซ้อมดูแลตัวเองใช้ได้เพราะเด็กมีครอบครัวแล้วต้องรับผิดชอบก็ไม่ค่อยกินค่อยเที่ยว ช่วงเวลาอยู่ในค่ายจะอยู่ในค่ายตลอด ซุปเปอร์บอลเป็นมวย fighter ครับ ต่อยสนุก ถอยหลังไม่เป็น <laughs> ถ้าถอยหลังจะเป็นมวยที่คุมเกมไม่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้าเป็นมวยเดินจะต่อยสนุกมากเป็นมวยเข่า fighter มีเข่ามีศอกนะครับ ช่วงที่เด็กมีรายการเราก็ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากเพิ่มขึ้นคือ เรื่องการบำรุง
หลักๆก็มี พวกแบรนด์พวกนมพวกไข่พวกนี้ครับต้องขาดไม่ได้ครับ แบรนด์นมเนื้อไข่ผักนี่ครับ
ที่นี่ดูแลการจัดการเหมือนคนในครอบครัว หัวหน้าค่ายเหมือนพ่อคนหนึ่ง แต่ดูแลเด็ก ไม่มีรายการหาให้ถ้าโปรโมเตอร์จัดไม่ได้ ก็จ้างชกเอง ด้วยการเอาไปเข้ารายการคนอื่นแล้วก็ตัวเองเป็นคนฟักค่าตัวจ่าย แกจะเป็นอย่างนี้ ดูแลเหมือน ลูกไม่มีกินก็ต้องหาให้เขา
เรื่องการเก็บตัว เรื่องการดูแลเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับค่ายเราเนี่ยความเชื่อถือถือว่าก็เป็นเบอร์ต้นๆของแฟนมวยอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเด็กคนไหนซ้อมดีเราก็ว่าดีคนไหนซ้อมไม่ดีผมด่าออกเฟซเลยครับ
จริงการวิ่งเนี่ยนะครับยิ่งวิ่งมากนะครับ ร่างกายอีกวันหนึ่งขามันก็จะล้ามันทำให้การเตะเป้าอีกวันหนึ่งเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพดีเท่าที่ควรผมแนะนำว่านะครับถ้าจะวิ่งเพื่อพัฒนาสมรรถภาพหัวใจและปอดเนี่ยขอให้วิ่งแค่ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีแต่วิ่งที่มีความเข้มข้นอยู่ประมาณ แปด เต็ม สิบ มันจะช่วยทำให้พัฒนาสมรรถภาพหัวใจและปอดได้ดีกว่าการวิ่งที่ลากระยะเวลาเป็นแบบชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงแปดเต็มสิบเอาเป็น feeling ความเหนื่อยก็ได้สมมติว่าสิบคือเหนื่อยมากจนทนไม่ไหวเนี่ยแปดก็อยู่ที่ประมาณว่าเหนื่อยมากแต่ยังสามารถดันความหนักของงานแปดเต็มสิบนั้นไปได้อยู่ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีประมาณนี้ครับผมก็เท่าที่เห็นนักมวยวิ่งก็คงอยู่ประมาณ หกจุดห้า หรือเจ็ด เจ็ดเต็มสิบแค่นั้นครับผมแต่จริงๆถ้าสมมติเราสามารถดันกำแพงจาก หกจุดห้า หรือ เจ็ดเต็มสิบเนี่ยดันมาถึง แปดถึงแปดจุดห้า ได้เนี่ยมันก็ทำให้ระยะเวลาเนี่ย สั้นลงแต่มีคุณภาพใน session นั้นมากขึ้นครับผม
การที่จะเข้ามาเป็นนักมวยเนี่ยร่างกายต้องเตรียมให้พร้อมสำคัญมากนะครับจิตใจต้องสู้เพราะว่ามันเหนื่อยเหนื่อยมากครับมวยไทยกีฬามวยไทยนี่ทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บครับ การฟิตซ้อมถ้าซ้อมไม่ดีก็ โอกาสเจ็บก็เยอะครับ แต่ต้องใจสู้ครับ ก็ขอให้น้องๆทำให้เหมือนผมครับทำให้ได้ครับ ความฝันของเราเนี่ยเราต้องไปให้ได้ครับไปให้ถึง เราต้องสู้ครับต้องสู้ สู้ให้ถึงที่สุดนะครับ